สวัสดีค่ะพบกับช่องอังอิงจิงกะเบลเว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 ลอันนี้พี่ตองมาที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เป็นวันเด็กพี่ตองมาเล่นนี่ค่ะ พี่ตองมาเล่นบ้านลมค่ะ มันอันใหญ่ค่ะ
ลงทะเบียนเหรอคะ
เอานี่ บัตรฟรีเข้าบ้านลม
อยากก่อน
ได้อะไร
คนเดียว
มีอะไร
gift voucher หรือเปล่า
ยำยำ
ยำยำ ขอบคุณค่ะอ่ะ
ไม่ได้ gift voucher เลย
ฉันดูหน่อย
เอาให้ที่เหล่าเด้ออย่าเอามายำยำเด้อ
เลยเปิดเลยค่ะ
ได้อะไร ได้ไหที่เราครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
อ๋อได้บัตรให้ตีเหลา
เย้
อันนี้ดู มองกล้อง
บัตรรถให้ตีเหลา100 บาท
ได้ค่ะที่แล้วอังตองรวย
รวยรวยก็ได้ป่ะเฮ้ยนี่เดี๋ยวหาย
อย่างแรกต้องถอดรองเท้า
อ๋อเหรอ อ๋อ
พี่เขา
น้องนุ่มไหม น้องเป็นอะไรอ่ะ น้องขยับได้ด้วยเหรอ น้องเป็นตัวอะไรอ่ะ เป็นแพะเหรอ อองตัง เดินมาเดินมา
ตอนนี้ไม่มีไฟนะ
ค่ะ
ทุกท่านครับวันนี้เรามีการแข่งขันกินจุกันด้วยนะครับ ถ้าใครที่บอกว่าวันนี้โอ้โหน้องๆใหญ่เหลือเกิน4 5 6พี่ก๊อฟขอตัวแทน6คนได้ไหมลูกขึ้นมาเลยมา 6 คนมา
ขอบคุณค่ะ
6คน6คนครับมาเลย6คนมาเลยค่ะ
ทีมงานช่วยอุ้มน้องหน่อย
6 คน ครับ
บัตรนี่เล่นเครื่องเล่นข้างหน้าแต่ว่าเขาเปิดบ่าย 3:30 นะ
หน้ากระดาน หน้ากระดานพยานเลยครับพี่โอเค
ใช่ใช่หนึ่งชิ้น
อ่ะนี่ถ่ายหน้ากระดานเลยลูกโอเคอ่ะ
ถ่ายรูปก่อน
หันหน้าได้ทางไฟแล้วลูกโอเคอ่ะสัมภาษณ์ได้หนึ่งเลยนะครับน้องปัดเต้านะครับผมอ่ะ
โดเรมอน
สวัสดีค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะคนสวย ไอด้า ชื่อเล่นชื่ออะไรคะชื่อเล่นชื่ออะไรคะคนสวย อ่ะโอเคจะให้ต้องบอกว่าวัน
สวยค่ะ
นี้ ได้ไหมก็ได้นะครับผมซึ่งเลยคุกกิ้งนะฮะอ่ะยินดีด้วยกับน้องมายูครับมายูอยู่ในงานไหมเอ่ย
ทะเบียนแล้ว อ่ะพี่ปิงรับไปเลยค่ะหนึ่งชิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะหนึ่งชิ้นค่ะชิ้น
อันนี้เดี๋ยวให้
อ๋อค่ะ มาเลยมาเลย ขนมน้ำตาลค่ะ กินข้าวกลางวันกันนะคะ อ่ะ จะกินร้านอะไร
เจอพิซซ่าคอมพานี
พี่ปิงกินร้านอะไร ไม่ตรงกันนะ เธอกินร้านอะไร
พูดก่อน
แม่กินร้านนี้
ไอ้อะไรเนี่ยอ่ะงั้นโหวตแล้วก็ห้ามโหวตของตัวเอง พร้อมนะ อ่ะเอา
เดี๋ยวอะไรนะมี4 ล้าน แล้วให้โหวต
แล้วห้ามโหวตของตัว
ห้าโหวตของตัวเอง โอเค
อันนิ้วขึ้น
4 คนนะ
อ่ะแม่อันนิ้วขึ้นด้วย1 2 3อิงปิง
อ่ะซานตาเฟ่ชนะเหรอ อ่ะงง โอเค โอเคซานตาเฟ่ชนะไป
ใจอยู่จ้า ใจโยดิใจโยดิ
ร้านของพี่ปิงมาถึงแล้วค่ะ เลี้ยวเข้าไปเลย
เจนก็ได้เลย
ของพี่ปิงเป็นซุปเห็ด พี่ตองเป็นซุปอะไรลูก
ซุปแฮมชีส
เป็นไงบ้าง ไม่น่าเชื่อว่าพี่ตองจะยอมกินอะไรแบบนี้ด้วย
กินทุกครั้งที่มา
จริงเหรอ
เดี๋ยวคราวหน้าพ่อทำผัดซีอิ๊วให้กินบ้างไหม
เนี่ยแล้วน้องปิงอะอาหารนี้คือสลัด อันนี้คือสปาเกตตี้ของพี่ตองและพี่ปิง โชว์กินผัก อ้ำ เคี้ยวเคี้ยวสิเคี้ยวเคี้ยว หันมาหน่อยหันมาหน่อย โอ้โหกรอบกรุบกรุบกรุบกลืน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  เป็นไงบ้าง อร่อยโอ้โหเก่งสุดๆอ่ะพี่ตองโชว์บ้าง เอาอันเล็กๆอันเล็กๆอ่ะ
เล็กๆก่อนเริ่มจากอันเล็กๆก่อนลูก
อืม ใช่ใช่ใช่ แฮมแฮมแฮมโอ้โหบุฟเฟ่มือ เป็นไงผักอ่ะเอาผักอร่อยเหรอนี่ก็คือผักสลัดอ่ะ ที่พ่อกับแม่ซื้อมากินกันที่บ้านอ่ะแล้วมันอร่อยไง
เออเห็นไหม เฮ้ยทำไมใช้มือ
ตองกินอะไร
ไก่
ปลา มีหมู มีไก่ มันบด ปิงเอาหมูไหม หมู สเต็กหมู โอ้ ได้แล้ว โอ้โหเก่งมากค่ะ
นี่ค่ะบ๊ายบาย
รออะไรอ่ะ รออะไร
รอเชน
จับมือน้องไว้ จับมือน้องไว้
เชนมา แล้ว โอ้ยหนาว เชน เชนมาดีนะ มีคนพิงเลนด้วย
ไหนยิ้มหน่อย
อย่าอยู่ใกล้เชลโลเลย อย่าอยู่ พ่ออยู่ไหนอ่ะอุ้ยพ่อเป็นไงพ่อพ่อกำลังเดินออกมาพ่อยังไม่รู้ว่าเรามาแล้ว สั่งให้แม่ดู ฟู้ดทรัค อุ้ยมีฟู้ดทรัค ต้องเห็นพ่อตรงวันนั้นด้วย อุ้ย
อย่าเอามือออกนอกรถ
เอา
แล้วพ่อที่จะแตะได้
นะครับ
น้องๆยืนเรียงกันสวย
ยืนเรียงแจกกันก่อนได้จับรางวัลกันเลยดีกว่านะครับผม พี่ทีมงานเบรกน้องนะฮะเดี๋ยวน้องเลยลงเวทีนะครับ
ทีมงานเดี๋ยวจะเอาไมค์ไปให้น้องนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้
มาเดี๋ยวพี่ก๊อฟไปช่วยดีกว่านะครับผมน่าจะคุยไม่รู้เรื่องทั้งวันแหละฮะวันนี้นะฮะสวัสดีครับ
พี่ก๊อฟช่วยนะคะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับผม
ขนมปัง
ขนมปังอายุกี่ขวบครับ
ห้า
5 ขวบชื่อชุดขนมปังชื่อว่าอะไรลูก
เทมาล่าแม่
เฮเมล่าแมนใส่โชว์หน่อยใส่โชว์หน่อย เสร็จแล้วแนะนำตัวได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อปาร์คมาจากเชียงใหม่ วันนี้แต่งตัวเป็น Large Speaker Man
เลยมาหล่อเลยคนนี้ โพสท่านะครับโพสท่านะครับ1 2 3 ชึบ ท่านี้ตามหาพ่อแม่อยู่ไหนนะครับท่านี้เอาไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
จ้ามันกินช้อน
สวัสดีค่ะ โอ
ไททัน ทีวีแมนค่ะ
เค โอ้โหบินได้บินได้บินได้ ปั๊บ
Skibidi Toilet ค่ะ
โพสก่อนแมนเลตโกนะครับบินได้ด้วยนะครับผม
ฉันศึกษามาแล้ว น้องซันเขามาเดินเฉยๆนะ
อันนี้มา
เขามาเดินเฉยๆเดินโชว์เฉยๆ
เดินโชว์ ผมถามที่ดีนะครับที่ไหนเชียงใหม่ถูกต้องแล้ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
นะโอเคมาเลยครับคุณรอครับ
กิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ปิงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ปิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฮีโร่สุดหล่อ